City of Glass หรือมากกว่าคำว่ารัก เป็นหนังรักโรแมนติกซาบซึ้งชวนฝันจากเกาะฮ่องกงที่ออกฉายในปี 1998 และเป็นหนังรักในดวงใจของใครหลายต่อหลายคนในยุคนั้น ซึ่งรวมถึงแอดด้วย เพราะมันนำแสดงโดยสองนักแสดงขวัญใจหนุ่มสาวแห่งยุค ซูฉีกับหลี่หมิง ซึ่งอยู่ในช่วงพีคของอาชีพทั้งคู่ ฝ่ายชายก็หล่อ สูง smart ดูดีไปทุกมิติ ส่วนฝ่ายหญิงก็สวยสดใส ดูเป็นสาวน้อยที่น่ารัก น่าทะนุถนอมเป็นที่สุด ไม่นับเรื่องเนื้อเรื่องที่สอดแทรกไปด้วยความรักที่ทรหด มีทั้งความสุข ความสดชื่น ความผิดหวัง และจุดจบที่เต็มไปด้วยโศกนาฏกรรม แต่ก็ซาบซึ้งตรึงใจอย่างที่สุด ใครที่อยู่ในวัยหนุ่มวัยสาวณตอนนั้น แล้วดูฉากโรแมนติกของพวกเขา ในช่วงที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยฮ่องกง แล้วไม่ชวนฝันไม่อยากมีความรักแบบนั้นบ้าง เห็นทีความรู้สึกคงจะมีปัญหา ความน่ารักแห่งวัยสาวที่เปล่งปลั่งอย่างเต็มที่ของซูฉี บวกกับความหล่อเหลาราวกับเทพบุตรของหลี่หมิง นอกจากจะทำให้คนดูซาบซึ้งกับตัวหนังแล้ว ยังพากันจิ้นให้ทั้งคู่คบกันนอกจอด้วย เพราะมันสมกันราวกิ่งฟ้ากับใบหยกจริงๆ แล้วทุกคนก็ไม่ผิดหวัง เพราะหลังจากนั้นก็มีข่าวลือเรื่องการคบหากันของทั้งคู่ หลังจากที่จบการถ่ายทำและหนังออกฉาย แต่ความรักอันแสนหวานมันมีแต่ในเทพนิยายเท่านั้น เพราะในความเป็นจริง กลับมีอุปสรรคที่เป็นดั่งภูเขาสูงที่กั้นกลาง จนไม่มีใครคนไหนที่จะสามารถปีนข้ามไปได้อย่างแน่นอน ทั้งการต่อต้านจากแฟนคลับของฝ่ายชาย ความกดดันจากสังคมอนุรักษ์นิยมแบบจีนๆ และที่สำคัญการกีดกันอย่างถึงที่สุดจากครอบครัวของฝ่ายชาย ที่รับไม่ได้สุดๆ กับอดีตของว่าที่ลูกสะใภ้ของพวกเขา เพราะในขณะที่ฝ่ายชายได้ชื่อว่าเป็นถึงหนึ่งในสี่จตุรเทพของฮ่องกง ที่ถึงพร้อมทั้งชื่อเสียงและเงินทอง รวมถึงชาติตระกูลที่เป็นถึงผู้ดีเก่าจากปักกิ่ง แล้วใครที่ไหนจะรับได้ที่ต้องมีสะใภ้เป็นอดีตดาราหนังโป๊ อย่างที่เรารู้กันดีว่าซูฉีนั้นเป็นแค่เด็กสาวจากไต้หวันที่ไม่ได้มีต้นทุนหรือเส้นสายใดๆ ที่จะนำพาเธอให้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงฮ่องกงได้อย่างง่ายๆ สิ่งเดียวที่เธอมีคือร่างกายที่งดงามแห่งวัยสาว ที่เธอใช้มันแลกมาเพื่อการมีชื่อเสียง ด้วยการถ่ายแบบในหนังสือโป๊สุดอล่างฉ่าง ที่เห็นหมดทุกส่วนสัตว์และซอกหลืบ ไม่นับการรับเล่นหนังเกรด3ที่ก็ร้อนแรงจนจอลุกนับหลายต่อหลายเรื่อง จึงทำให้เธอเริ่มมีตัวตนขึ้นในวงการ และสามารถถีบตัวขึ้นมาเป็นนางเอกแถวหน้า ทั้งๆที่เริ่มต้นด้วยการเป็นนางแบบหนังสือและหนังโป๊เกรดต่ำโดยแท้ แม้เธอจะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองหลังจากคบกับเขาด้วยการเลิกเล่นหนังเกรด 3 อย่างเด็ดขาด และพัฒนาตัวเองในการรับงาน จนกลายเป็นนางเอกแถวหน้าค่าตัวแพงของฮ่องกงในที่สุด แต่อดีตที่ดำมืดมันไม่มีวันปล่อยเธอให้ไปมีความสุขสมหวังอย่างง่ายๆ ทั้งๆที่รักกันอย่างที่สุด แต่พวกเขาก็ต้องคบกันอย่างหลบๆซ่อนๆ เพราะถูกต่อต้านอย่างหนักในทุกๆทางจากทุกๆฝ่าย แทบไม่มีใครสนับสนุนในความรักของพวกเขาเลย แม้จะเป็นแค่ความรักที่ซ่อนเร้น แต่พวกเขาก็คบกันนานถึง 7 ปี นับตั้งแต่ครั้งแรกที่พวกเขาได้พบ ตกหลุมรักและคบหากัน กลางกองถ่ายหนังมากกว่าคำว่ารักในปี 1997 และต้องเลิกรากันไปด้วยความเจ็บปวดในปี 2004 เพราะไม่อาจต้านทานกับกระแสการกีดกันที่ไม่เคยลดละจากทุกๆทาง พวกเขาต้องแยกทางกันด้วยหัวใจที่บอบช้ำสุดบรรยาย ซูฉีเคยให้สัมภาษณ์ว่าเธอถึงกับเป็นโรคซึมเศร้า หลังจากที่ต้องหันหลังให้กับชายที่ตัวเองรักด้วยความจำใจ ส่วนหลี่หมิงนั้นก็หาได้แตกต่าง เขาทั้งเจ็บปวดและตรอมใจ จนถึงขั้นมีข่าวลือว่าเขาพยายามฆ่าตัวตายจากเหตุการณ์นี้ แม้เขาจะออกมาปฏิเสธในภายหลังว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด ในโลกแห่งความเป็นจริง ชีวิตมักโหดร้ายเสมอ และตัวเราใช่จะเป็นผู้ตัดสิน และกำหนดในชะตาชีวิตของตัวเราเองได้เสมอไป ทั้งครอบครัว สังคมรอบข้าง และจารีตประเพณีที่คร่ำครึล้วนแล้วแต่มีอิทธิพลต่อชีวิตของเราเสมอไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แม้จะต้องจากกันด้วยหัวใจที่แหลกสลาย แต่ฟ้าก็ไม่ได้ใจร้ายใจดำกับซูฉีเกินไปนัก แม้เธอไม่อาจสมหวังกับหลี่หมิง จากอดีตสีดำที่ไม่อาจลบล้างของเธอ แต่กลับมีชายอีกคนที่ใจกว้างกว่า ที่ไม่แคร์ต่ออดีตใดๆของเธอทั้งสิ้น แถมยังมีดีกรีเป็นถึงพระเอก และผู้กำกับแถวหน้าของฮ่องกงที่ชื่อฟงเต๋อหลุน ที่นอกจากจะไม่สนใจกับอดีตใดๆของเธอแล้ว ยังยกย่องเชิดชูให้เป็นศรีภรรยา ด้วยการจัดการแต่งงานให้อย่างสมเกียรติ เท่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งพึงจะได้รับจากผู้ที่เป็นสามี ซึ่งนับเป็นความโชคดีในความโชคร้าย ในแบบที่จะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในหลายร้อยล้านเลยทีเดียว และอาจจะไม่มีอีกเลยก็ได้สำหรับผู้ชายที่ใจกว้างอย่างฟงเต๋อหลุน ส่วนใหญ่ก็รับไม่ได้ทั้งนั้น ไม่เชื่อให้ดูจากเหตุการณ์มหากาพย์ภาพหลุดของเฉินกว้านสีที่ผู้หญิงที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ต่างก็มีชีวิตที่ล่มสลายแบบไม่มีชิ้นดีทั้งสิ้น ต่างจากฝ่ายหญิงอย่างซูฉีที่ได้มีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์ในที่สุด แต่กับหลี่หมิงนั้นกลับตรงกันข้าม ที่ต้องพบกับการหย่าร้าง หลังจากที่แต่งงานกับนางแบบสาวชาวฮ่องกง เล่อจีเอ๋อได้เพียงแค่ 4 ปีเท่านั้น ส่วนความรักในปัจจุบันก็กลายเป็นความรักแบบซ่อนเร้นเช่นเคย เพราะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผยอย่างเป็นทางการ กับอดีตผู้ช่วยส่วนตัวของเขา ชานเหว่งหยี่ ที่มีอายุน้อยกว่าเขาถึง 19 ปี และมีลูกสาวด้วยกันแล้วหนึ่งคนก็ตาม คลิปนี้แอดจะนำเสนอแค่เรื่องความรักที่ไม่สมหวัง ระหว่างซูฉีกับหลี่หมิงเท่านั้นนะครับ เพราะคลิปที่เกี่ยวกับประวัติส่วนตัวนั้นของซูฉีแอดได้ทำไปแล้วใน EP ที่ 113 ส่วนประวัติของหลี่หมิงนั้นแอดจะทำทั้งในส่วนของประวัติส่วนตัว และในฐานะของสี่จตุรเทพด้วย สามารถติดตามกันได้ในเร็วๆนี้ หมายเหตุ นอกจากตัวหนังที่ซาบซึ้งชวนฝันแล้ว เพลงจากหนังเรื่องมากกว่าคำว่ารักที่ร้องโดยหลี่หมิงนั้นก็ฟังแล้วเศร้ากินใจอย่างมาก นั่นคือเพลง Try to Remember และจิ้นเชิงปูจ้ายสองเพลงนี้ครับ
Try to remember the kind of September，多得這雨勢，將煙花破壞。
และนี่คือเรื่องราวของความรักที่ไม่อาจสมหวังของเจ้าหญิงและเจ้าชายแห่งวงการบันเทิงฮ่องกงในยุค 90 ที่แอดนำมาฝากกันในวันนี้ ซูฉี หลี่หมิง